กระเป๋าอะไรสร้างระบบชีวิตได้ เคยคิดไหมว่าของใช้ที่เราพกกันทุกวันเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคือสิ่งที่กำหนดวิธีการใช้ชีวิตของตัวเราเอง วันนี้วิวจะพาไปดูเบื้องหลังการออกแบบของ Topologies กันครับ ในซีรีส์ What's Behind the Brand Topologies คือแบรนด์ที่เกิดจากแรงบันดาลใจของนักปีนเขา ที่เอาความทนทานและความงามของอุปกรณ์ outdoor เนี่ยมาแปลงเป็น accessory สำหรับการใช้ชีวิตประจำวันในเมือง ทุก Product ล้วนแล้วถูกออกแบบมาด้วยแนวคิดแบบ Modular System ไม่ใช่การใช้ชิ้นเดียวแล้วจบ แต่สามารถเชื่อมต่อ Mix and Match ได้ ผ่าน Topologie Wares System ทำให้คุณเนี่ยสามารถสร้างของใช้ในแบบของตัวเองขึ้นมา เพราะสำหรับ Topologies แล้วเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่แฟชั่นอย่างเดียว แต่มันคือการผสมผสานระหว่างสไตล์และก็ utility คือการทำให้สิ่งของธรรมดาอย่างเช่นกระเป๋าเนี่ยกลายมาเป็นเครื่องมือใช้ชีวิตที่แตกต่าง และนี่คือเหตุผลว่าทำไม Topologies ไม่ได้ขายแค่ Product แต่เป็นการขาย System of Living ให้คุณได้พกพาของใช้ที่ตอบสนองชีวิตของคุณในแบบที่ไม่เหมือนใคร และสามารถสร้างความหมายใหม่ให้กับคุณได้ในทุกๆวัน แล้วทุกคนล่ะ คิดว่ามี What's Behind the Brand ไหนที่น่าสนใจอีก คอมเมนต์มาคุยกันที่ด้านล่างได้เลยครับ แล้วเดี๋ยววิวจะมาแชร์ให้ฟัง